ดีใจได้รับจดหมายจากไปสนีย์
ส่งชุด
จากงานส่งถึงที่
12,900 ครับ 10 นิ้วโครงปั๊มครับ
สอดส่องสี นี่ไม่ใช่ใคร
ไฟ 2 ระบบไฟบ้านได้ไฟรถได้ครับผม
ให้จำแน่ นอนว่าบังอ่อน
ซับ 10 นิ้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิวชุด ฟังในบ้าน ชุด 12,900 บาทนะครับ ชุดนี้ เป็นซับ 10 นิ้วโครงปั๊มนะครับ กลางเป็นกลาง 6.5 แหลมจาน 4 แล้วก็ มีสวิตช์ไฟ นะครับ แล้วก็สวิตช์เครื่องเล่น มีตัวรับบลูทูธนะครับ มีบอกโวลต์แล้วก็มีปีเสียบไมค์ แล้วก็มีปี 7 แบนนะครับ ปีหลัก power ขับกลาง AB นะครับผม แล้วก็ power ขับซับตัวนี้นะครับผมคัดดี เป็นงานหุ้มหนังนะครับ พัดลมเป่าออกมานะครับ ระบายความร้อน ด้านข้างนะครับ งานเก็บหนังด้านข้างมีกิ๊บล็อกนะครับผม ด้านหลัง เป็นหัวสเปคคอนนะครับ ต่อระหว่างตู้ซับเป็นตู้ยกแยกได้ ฝาหลังไว้เปิดนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ มีขั้วไว้ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟบ้านนะครับ ปลั๊กไฟบ้านก็เสียบได้เลยนะครับผม ชุดนี้ 12,900 บาทครับ ลูกค้าเลือกเป็นไฟสีส้มนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผม หรือช่องทางติดต่ออื่นอยู่ท้ายคลิปนะครับ เสียงก็เอาไว้ร้องเกะในบ้านนะครับ เบสตึ๊บๆนะครับ ไม่ถือว่าหนักมากเท่าไหร่ เอาเป็นรุ่นฟังเพราะไปเลยนะครับ ชุดนี้ ก็มาฟังกันเลยครับผม อาจจะเปิดเป็นเพลงซาวแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเปิดเป็นอะไรอื่นจะเจอลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนมากก็จะตั้งเร่ง ฟังปกติฟังเบาๆก็จะอยู่ประมาณ9 โมงนะครับผม วันนี้ถ่ายคลิปเช้าหน่อยนะครับรถเยอะ ถ้าจะเล่นแรงหน่อยก็ประมาณนี้ครับผม นี่ก็ พอฟังนะครับ ถ้าจะเล่นหนักกว่านี้ก็ขยับเป็นซับโครงปลอแล้ว อันนี้ก็ถือว่าสุดในรุ่นของซับปั๊มแล้วครับผม ไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะอัดได้ไหมเพราะว่าถ้าเบสออกมันชอบเสียง drop นะครับ นี่ครับหน้าดอกนี่ ขนาดเล็กพกพา สำหรับเคลื่อนย้ายในบ้านนะครับผม ตู้ตัวล่างก็จะมีล้อเลื่อนให้นะครับผม ความสูงตู้ทั้งหมดก็จะอยู่ ราวๆประมาณ 1.2 เมตรนะครับผม1.2 เมตร ความยาวตู้ความสูงนะครับ ความสูงนี่1.2 เมตร คร่าวๆนะครับ ต้องวัดดูอีกที ยาวไปกว้างไปนี่ก็อยู่ประมาณ90 95 เซนประมาณนี้ครับ ด้านลึกนะครับ ด้านลึกก็ตู้ก็จะอยู่ประมาณ40 กว่านะครับผม ส่วนตู้กลางก็อยู่ประมาณ20 กว่า ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็จะส่งให้ลูกค้านะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่าง หรือที่อยู่เฟซไลน์ท้ายคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าแล้วครับ สวัสดีครับ อันนี้แบบไม่มีไฟครับผม
เด็กตาดำดำก็ทุดม
ส่งงานรอบดึกครับผม
.3 จบก ศ
ชุด
น
12,900 ครับ 10 นิ้วปั๊มครับ
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบา
กลาง 6.5 แล้วก็ มีปีไม้ปีหลักนะครับ เพาเวอร์ 2 ตัวกลางแหลม
ก ออก